สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับตอนนี้พิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลที่วัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับนะแต่ผมไม่สามารถจะไปถ่ายทอดสดใกล้ๆได้นะครับก็เลยต้องออกมาไกลทีเดียวเหมือนช่วงเช้าเลยนะออกมารายงานก่อนตอนนี้พระมหาสุรศักดิ์นะครับวัดประดู่ พระรามหลวงสมุทรสงครามเดินทางมาถึงแล้วครับพระมหาสุรศักดิ์อยู่ในพิธีแล้วจุดเทียนชัยแล้วนั่งปกแล้วนะดูดิฮะด้านในเริ่มไม่ได้ต้องมาเริ่มดูมาเริ่มไกลมากอ่ะนี่ผมมาเริ่มที่ตรงนี้นะครับนี่นะมาเริ่มที่หน้าประตู <laughs> นะแต่จะทำสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะ ทำสำเร็จแบบเมื่อเช้าหรือเปล่านะเพราะว่าสัญญาณด้านในอ่ะมันไม่มีแล้วเริ่มไม่ได้ต้องมาเริ่มตรงเนี้ยฮะ เริ่มที่ซุ้มประตูนะก็ขอบารมีหลวงปู่โต๊ะนะครับขอเมตตาให้พระมหาสุรศักดิ์นะฮะพระมหาสุรศักดิ์ท่านนั่งปกอยู่นะครับนะหลวงปู่โต๊ะ นะนี่ฮะ ด้านในสงสัยจะเข้าไปไม่ได้ฮะเพราะว่าสัญญาณมันหายฮะ เราจะอยู่ด้านนอกแทนนะเราจะได้ดูกันได้จบนะครับ นะไม่งั้นเนี่ย นี้เนี่ยอ้าวนะฮะมาแล้วฮะ นะมาแล้วครับ นะ พยายามหน่อยแล้วกันนะครับนะสัญญาณไม่ค่อยเสถียรแล้วไม่มีใครถ่ายทอดได้เลยนะครับ นะมี Kampeenews เท่านั้นที่ถ่ายทอดได้ นะ ที่อื่นเขาถ่ายทอดกันไม่ได้เลยนะครับ นั้นท่านได้ ดูที่ช่องเดียวนี่แหละ นะพยายามหน่อยแล้วกันฮะนะพยายามหน่อยนะฮะ ขึ้นฮะ นะเริ่มหลุด อย่าเดินต่อครับหาสัญญาณดีที่สุดนิ่งไว้ดีกว่าครับ นะไม่งั้นหลุดอีกนะโอ้นิ่งเลยนะนี่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยนะนิ่งเลยนะโอ้โห นิ่งไว้ดีที่สุดนะครับนะไม่ไปไหนฮะนะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์แบบนี้เลยนะ เมื่อเช้าไม่มีขาดแบบนี้ฮะ นะเมื่อเช้าสัญญาณไม่ขาดนะครับ นะทำไมตอนนี้สัญญาณขาดก็ไม่รู้ฮะ นะ เมื่อเช้าสัญญาณดีเลยนะครับแต่ตอนนี้สัญญาณทำไมขาดฮะ นะคุณช่าง นะ ผมไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะครับเพราะว่าสัญญาณมันขาด นะเราดูและดูรอบนอกแล้วกันเดี๋ยวผมบรรยายให้ฟัง นะเดี๋ยวดูรอบนอกนะอยู่รอบนอกเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังนะจะได้ดูบรรยากาศไปด้วยนะฮะ กว่าจะเจอสัญญาณนะฮะ นะขาดขาดหายหายนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางวัดนะกำลังทำ นะรูปเหมือนองค์ใหญ่อยู่นะครับนะรูปเหมือนองค์ใหญ่ท่านเห็นฮะนะมีแต่เศียรตอนนี้เขาจะขึ้นนะรูปเหมือนองค์ใหญ่หลวงปู่โต๊ะที่นี่ฮะก็คงจะต้องระดมทุนนะฮะผู้สร้างวัตถุมงคล ใครมาขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลก็จะได้ทุนในการสมทบสร้างนะ องค์ใหญ่นะหลวงปู่โต๊ะนะที่นี่เนี่ยนะนับวันเนี่ยนะนับวันนะนับวันจะดีนะนับวันบารมีของหลวงปู่โต๊ะที่นี่จะเปิดเยอะเลยนะครับแล้วมีการขออนุญาตจัดสร้างหลายรุ่นมากนะครับ นะหลายรุ่นมากตอนนี้ฮะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยวันนี้นะครับมีพระปิดตา นะปิดตาปลดหนี้นะปิดตาปลดหนี้ นะแล้วก็มีนะนี่ปิดตาจัมโบ้นะฮะปิดตาจัมโบ้นะปิดตาจัมโบ้แล้วก็มีเหรียญ นะผมไม่รู้ว่าเหรียญรุ่นเหรียญอะไรนะครับ นะเพราะว่าเขา น่าจะเป็นงานต่อไปหรือเปล่าไม่รู้นะฮะก็จะมีปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับนะปิดตาจัมโบ้หนึ่งตอนนี้นะพระมหาสุรศักดิ์ท่านนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่ท่านจุดเทียนชัยนะครับ นะจุดเทียนชัยแล้วก็นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับตอนนี้เกจินะนั่งนะนั่งน่าจะครบแล้วนะฮะ นะน่าจะครบแล้วตามมุมนะครับนะขาดบางองค์ฮะนะรู้สึกจะขาดอยู่สององค์เองฮะนะขาดอยู่สององค์ไม่ใช่ขาดองค์เดียวฮะขาดองค์เดียวเพราะว่านะท่านเจ้าว่าท่านดูแลอยู่ตอนนี้ฮะ นะท่านดูแลงานอยู่นะครับนะท่านเสกด้วยนะครับนะท่านนั่งเสกก่อนแล้วแล้วท่านดูแลงานก็เลย นะก็เลยไม่ได้นั่งตลอดนะฮะแต่ท่านนั่งเสกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเกจินั่งเสกแล้วคนเนี่ยเยอะมากวันเนี้ย คนเยอะจริงๆฮะ เดี๋ยวดูตอน นะตอนแจกวัตถุมงคลเนี่ยผมว่านะผมว่าคึกคักกันน่าดูเลย นะตอนแจกวัตถุมงคลนะครับปู่นะเปิดนะครับนะเปิดมากๆตอนนี้นะครับนะท่านเป็นห่วงผมว่าท่านเป็นห่วงนะฮะนะเป็นห่วงวัดถ้ำสิงโตทองแห่งนี้นะครับเพราะว่า นะวัดถ้ำสิงโตทองแห่งนี้เนี่ยนะก็นะมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะเสนาสนะและสิ่งปลูกสร้างที่ค้างคานะฮะหลายอย่างค้างคานะครับ ท่านคงเล็งเห็นว่าจะทำยังไงให้นะทุกอย่างดำเนินไปได้นะก็ได้กำลังจากสาธุชนมาช่วยกันนะโดยเฉพาะผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับมาช่วยกันในการบริจาคเพื่อจะนะก่อสร้างเสนาสนะภายในวัดถ้ำสิงโตทองแห่งนี้ให้สำเร็จลุล่วงเพราะว่าช่วงที่ท่านดำรงขันอยู่เนี่ยท่านก็นะชื่นชอบนะสถานที่แห่งนี้พอสมควรเพราะว่าการนั่งสมาธิท่านบอกว่าปลีกวิเวกได้ดีนะครับสงบนะท่านก็ชอบพื้นที่ตรงนี้อยู่เมื่อเช้าผมก็ไปที่เจดีย์นะเจดีย์ของท่านซึ่งเจดีย์ของท่านไม่มีใครได้เข้าไปเลยนะครับเนี่ยที่อยู่ที่นี่เนี่ยผมเชื่อเลยนะฮะที่มากันวันนี้ไม่มีใครได้เข้าไปเลยนะครับแต่ผมแล้วคุณแดงได้เข้าไปเมื่อเช้านะครับเข้าไปนะถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปแล้วบันทึกภาพให้แฟนรายการได้เห็นได้นะครับนะถือว่านะเป็น นะนิมิตหมายอันดีเลยนะครับนะต้องขอบคุณนะขอบคุณบารมีหลวงปู่โต๊ะนะครับนะที่ท่านช่วยให้ Kampeenews ได้ทำงานได้ราบรื่นนะครับมาจนถึงวินาทีนี้ก็ยังราบรื่นอยู่นะครับนะขอบคุณบารมีหลวงปู่โต๊ะมากๆนะครับ นะแฟนรายการนะครับนะใครที่ติดตามอยู่นะครับก็สามารถจะกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นแล้วก็ส่งดาวมาเป็นกำลังใจได้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ นะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับวัดถ้ำสิงโตทอง นะอยู่ที่ราชบุรีนะครับนะราชบุรี นะคุณจักรวาลสวัสดีครับนะสวัสดีครับ นะตอนนี้นะพระเกจินั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นะครับนะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ท่านนั่งปกและท่านจุดเทียนชัยไว้นะครับเราไม่รู้ว่าองค์ไหนจะดับเทียนชัยเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่านะองค์ไหนจะดับเทียนชัยแล้วจะดับเทียนชัยบรรยากาศหลังจากนั้นเป็นอย่างไรแต่ไม่รู้ว่าผมจะถ่ายทอดสดจบหรือเปล่าฮะเพราะว่านะอยู่ที่สัญญาณว่าหลวงปู่ท่านจะให้ถ่ายทอดสดจนถึงตอนไหนนะฮะต้องดูว่าหลวงปู่โต๊ะท่านจะอนุญาตให้ทาง Kampeenews เนี่ยถ่ายทอดสดถึงตอนไหนเพราะว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณเลยนะครับนะไม่มีสัญญาณเลยนะฮะสัญญาณขาดหายนะครับ นะไม่มีใครถ่ายทอดสดได้ท่านเห็นไหมฮะ นะท่านดูนะฮะไม่มีใครถ่ายทอดสดได้นอกจากจะอัดคลิปวิดีโอเท่านั้นนะฮะ นะอัดคลิปวิดีโอเท่านั้นท่านเห็นนะฮะนะทุกที่เนี่ยถ้าท่านจะเห็นนะฮะทุกที่เนี่ย นะทุกที่จะมีนะคนไลฟ์สดเนี่ยเดิน นะถ้างานของทีมเนี้ยเขาคนไลฟ์สดเขาเยอะนะฮะจะเดินเต็มไปหมดเลยนะแต่วันนี้เนี่ยนะ เงียบเลยฮะนะเงียบเลยนะครับนะเพราะว่าไม่มีใครสามารถจะไลฟ์ได้นะก็มีนะมีคุณไตรเทพไก่งูนะครับก็มาบันทึกภาพนะบันทึกวิดีโอไว้ลง YouTube นะครับนะก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับนะบันทึกไว้ลง YouTube นะครับนะส่วนไลฟ์สดตอนนี้นะมีเครื่องเดียวคนเดียวฮะนะแค่คำ นะเครื่องเดียวคนเดียว ขึ้นเครื่องอื่นทำไม่ได้ฮะ นะ เครื่องอื่นทำไม่ได้นะ